อืม ซันทำอะไรอะซันขายผักหรือครับอ่ะเดี๋ยวแม่แม่แม่ซื้อผักแล้ว
แม่ซื้อผักหน่อย ซื้อผักหน่อยสิ
ไหนอ่างเปาไหนเปาเล่นไหน โอ้ เปาเต็มที่เลยเปาอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เอ้าเอ้าอยู่นี่เหรอ โอ้ สนุกเลย แม่ตรงนี้ซ่อมรถเหรอ ไหน
รถไหน
ไปทำอะไรต่อซัน
แล้วทำไมผักมันไม่เอาลูกมาหรอ ดูทีวีไหมดูหนังไหมอ่ะดูหนังกันดีกว่า
น่ะเข้าโรงหนังเหรอ
เข้าโรงหนังมา
หนังไม่เปิดเลยวันนี้
มาเข้าโรงหนังตรงนี้เลยนะ
อ่ะขึ้นพายเรือพายเรือ อ้าว เอออ่ะนั่งดีๆพายเรือดินั่งหันหน้ามาดีๆลูก อ่ะทำท่าพายเรือ น้ำท่วมเหรอ น้ำท่วมที่ไหน โอ้ พายเรือหนีเหรอ จระเข้มาเปล่า เด้อโอเคมีปูมาเอารีบๆพายนิ้ว ไปเลยตัวเล็ก ทำไมห้าดูดีๆดินั่นไงกระดาษแล้วก็สีอยู่ในนี้ไง
เอามาระบายสี
เออ ระวังล่นล่นล่วง
ปล่อยปล่อย
หากระดาษที่ยังไม่ได้ใช้
ระบายสี
เขาไม่ระบายสีเนี่ย
เออไประบายสี
เขาไม่ระบายเนี่ย
ใช่
แลบคิด มาร์เก็ต อุ้ย อาจารย์ อาจารย์ขายผักเปล่าไปหยิบผักดิไหน ไหนมีผักอะไรบ้างอันไหนแครอทแครอทอยู่ไหน ดูดีๆไหนแครอท แคดูดิไหนแครอท ถูกต้อง อ่าอันไหนอันไหนข้าวโพด มีไหม ข้าวโพดข้าวโพดเมื่อกี้นี้ถูกต้องแล้วนี่ อันไหนกล้วยกล้วย โอเค กูดอ่าถูกต้องอันไหนข้าวโพดดูดิข้าวโพดอยู่ไหน ห้องนี้แล้วแต่งตัวกันอีกแล้ว โอ้โห แต่งตัวเป็นอัศวิน อืม